เอาสีแดงวันนี้ สวัสดีค่ะ Lifestyle day by day ค่ะ <laughs> มื้อนี้อากาศดีดีค่ะ อากาศบ่หนาวบ่ร้อนเนาะ แดดดี มันจะเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง autumn เนาะค่ะเนาะ You okay, Longke? What you eating? หืม มานั่งตากแดดค่ะ หลังจากป้าปุ๋ยเลิกงานแล้วเนาะ มานั่งตากแดด ช่วงบ่าย 3 จะบ่าย 4 โมงแล้วเนาะค่ะเนาะ อากาศดีมากเลย ใช้กันยุ่งแต่กับอันโลกโซเชียล <laughs> You okay, darling? You okay, my darling? ต้นสะระแหน่ป้าปุ๋ยค่ะ งามงาม ป้าปุ๋ยตัดทิ้งแล้วครั้งหนึ่งมันก็ขึ้นมาอีกเนาะ แตกออกมายังงามเลยค่ะ จักสิไปกินกับอิหยังเนาะ ป้าปุ๋ยก็บ่แม่นคนมักเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อย ก็สิได้เอาไปกินกับ ซื้อมาแล้วก็เลยเอามาเสียบไว้ค่ะ มันก็เลยขึ้นเนาะ มันก็เลยแตกออกมา ป้าปุ๋ยสิตัดต้นไม้ต้นนี้ค่ะ ก่อนฤดูใบไม้ร่วงจะมาเยือนเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็จะเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วค่ะ จะเข้า autumn แล้วนะคะ 4 ปีโตไวมากเลยค่ะ <laughs> ลูกสาวก็ได้ว่ามันเล่นนำผู้ใดบุ ยังว่าแม่สิตัดต้นไม้ก็ยังว่า เอิ้นลูกพ่อเพิ่นนั่งเล่นโซเชียลอยู่พุ่น อันบ่บอกก็บ่ตัดให้เด้ค่ะ คุณลูกก็มาเล่น นึกว่าเล่นนำผู้ใดบุ โชคดีค่ะที่มันยังบ่ทันได้แก่เนาะ ต้นพลัมค่ะ มันบ่เป็นหมากจักเทื่อ 4 ปีแล้วบ่เห็นเป็นหมากจักเทื่อ ป้าปุ๋ยกินแล้วป้าปุ๋ยก็เอาในมันทิ้ง มันก็เลยเกิด ฝรั่งบอกเฮ็ดโลดเจ้าว่าซั่น เจ้าเป็นคนตัด เจ้าต้องเป็นคนเก็บว่าซั่น ฝรั่งเอ้ยฝรั่ง หมากสีดาเอ้ยหมากสีดา เก็บใส่ถังเขียว เขาก็สิมาเก็บทุก 2 อาทิตย์ค่ะ
What happened about the teamwork?
Yeah, I cutting from the tree.
Oh, is you?
Yeah, you have to tidy up. ลูกสาวเพิ่นก็ได้ ใส่ทีมเวิร์กอยู่ไสว่าซั่นว่า เต็มถังพอดีค่ะ เดี๋ยวใบมันก็ยุบเนาะ อีก 2 อาทิตย์เขาก็มาเก็บเอาค่ะ เสร็จแล้ว เรียบร้อยไปอีกหนึ่งจ็อบ ชีวิตเมืองนอกเนาะค่ะเนาะ เป็นแบบนี้ล่ะ เลิกงานมาแล้วกะจักสิไปไสเนาะ ก็ต้องอยู่บ้าน สองคนกับอีกหนึ่งตัว ไปไสบ่ได้คือบ้านเฮาเนาะ ดีแน่แต่อากาศดีมื้อนี้ What are you doing? Hmm? You gonna jumping? She gonna jumping. She gonna jumping.
Come on then, jump. Come on.
อ้อนพ่อ อ้อนพ่อ จะให้พ่อทำอะไร ให้พ่อทำอะไรให้หลง สมาคม สมาคมก้มหน้าบ่ มื้อหนึ่งบ่ได้เว้ากันพอ 10 คำ ต่างคนก็ต่างยุ่งอยู่กับโลกโซเชียล โอเค ลองแก เห็นหยังเนาะนั่นน่ะ What you see? หืม ได้แล้วค่ะ เส้นขนม ป้าปุ๋ยจะตำแตงใส่ข้าวปุ้นเด้อค่ะเด้อ